สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวรถไถนะฮะ ย่อ เดี๋ยวเรามาอยู่กับเสี่ยพัดครับหมดหน้าเกี่ยวแล้วครับรถไถก็ ออกทำงานนะครับ อยู่กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปดนะครับสายจวดนะฮะ ปรับที่นานะฮะ จะทำเป็นนาใหญ่แล้ว สงสัยจะปลูกมัน ปลูกมันสำปะหลังนะฮะ หลายชั่วโมงอยู่ครับดันทั้งวันมั่งวันนี้ ใส่เกียร์หนึ่งนี่นะครับนี่ดูรอบ เยอะ ผมว่า แอล ห้าสิบ นี่จะดันยากนิดหนึ่งนะ โอ้โห ลงมาข้างล่างแล้วครับ โดดลงเลยนะ เกียร์สามอ่ะ เกียร์สามอ่ะ ลากยาวๆนะครับ เนี่ยใส่เกียร์เร็วๆเลยฮะ จวดอยู่แล้วครับ แอล ศูนย์นี่ นานี่ยังชื้นอยู่เลยครับ ว้าจวดจวด รถไถหมดไปสองคันแล้วฮะ สี่ห้ากับสี่เจ็ดนะฮะ ขับแต่รถไถนะ สี่เจ็ดนี่ขยันซีนรั่วนะครับ ซีนพัดลมนะ เลยปล่อยเลยฮะ มันต้องเอาไปกึ่งใหม่นะครับมันถึงจะอยู่นะน่าจะใช่นะ ถ้าเราเปลี่ยนแค่ซีลเนี่ยมันไม่อยู่ครับเดี๋ยวมันก็รั่วอีก มันมันสึกไปแล้วครับ ลากยาวๆครับ ประมาณร้อยเมตรนะนะ น่าจะไม่ถึงร้อยเมตรละมั้ง สี่สิบเมตรเนี่ยแหละเราๆนี่แหละครับ ผมก็พูดไปไกลเกิน ร้อยเมตรก็น่าจะนู่นนะ เดี๋ยวเรามาดูรถแมคโครใหม่เลยฮะเดี๋ยวเราเห็นรถไถดันตรงนี้นะเลยมาเลย จัดหกศูนย์นะ หกสองตัวใหม่นะฮะคูโบต้าออกมาแล้ว จากการใช้รถนะครับ ไม่ว่าทนขนาดไหนนะยี่ห้อไหนครับ แต่เครื่องมันไม่มีปัญหาแล้วครับรถไถ แต่ถ้า โฟวินเนี่ยครับมันชอบเสียคานหน้านะ มันเสียก่อนนะ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อย่างโซ่อย่างอะไรก็ปกติครับ ใช้ชนตอชนอะไรก็ขาด หนูรถดำมาทันนะสองคันแล้ว ถ้าผมนี่ถอยเนี่ยจะใส่เกียร์สามเลยนะ <laughs> ไม่เกียร์สองสามเลยแหละ ตอนเดินหน้าเราก็ใส่เกียร์ช้าๆนะ ถอยหลังนี่จวดเลยนะ สงสัยต้องไปลากดินมาจากนั่นเลยเลย ดันที่ไม่มีหญ้าเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับถ้าหญ้าเยอะๆเนี่ยมันขึ้นหญ้าเลยนะ แล้วรถมันจะตึงครับ ไม่ว่าหญ้าไม่ว่าฟางครับมันจะกดไม่เข้าครับมันจะลากฟางไปนี่ก็ ตึงนะครับ ถ้ามีแต่ดินเนี่ยดันสบายนะ รอบหนึ่งก็เกือบหนึ่งนาทีนะ เอาดันอย่างเดียวฮะ ต่อไปก็จะทำเป็น สองนาก็ถึงนู่นนะฮะเมื่อก่อนมันจะเป็น นาเล็กๆฮะ ดันจนเป็นนาใหญ่ในเริ่มขยายใหญ่อีกแล้วนะ ตัววันนี้ ยุบรถเกี่ยวครับ ถ้านาเล็กเขาไม่อยากเกี่ยวเดียนะ เอาให้สบายครับ ถ้ามีรถไถแล้วก็ดันปีละนิดปีละนิดนะฮะ ดีนะครับถ่าย ไปโน่นพอดีนะครับถ้าย้อนแสงนี่ก็ดำปึ๊ดนะ โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนี่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ ถ้ามีคนดูเนี่ยก็จะมาถ่ายใหม่นะครับนี่ ไปมาแล้วครับขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ